ที่วัดนาคาเทวีบ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอเมืองอุดรธานี ซึ่งเตรียมจัดงานทำบุญเบิกฟ้าบูชาเจดีย์รวงข้าว พบพระสงฆ์และชาวบ้านช่วยกันประดิษฐ์เจดีย์รวงข้าวสีทองเหลืองอร่ามกลางลานวัด ด้านหน้าเจดีย์จะเป็นหุ่นฟางนักสัตว์แปดตนขนาดใหญ่ประกอบด้วยพญานาค เสือ ราชสีห์ หนู พญาครุฑ วัว ช้าง แมว ไว้เป็นตัวพึ่งพาสำหรับสะเดาะเคราะห์นอกจากนี้ยังประดับประดาลานวัดด้วยสายธงอีสาน หรือธงแมงมุมโมบาย หรือผ้าป่าลอยฟ้ามีสีสันสวยงามได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวตลาดผ้านาคาต่างพากันเข้ามาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก สำหรับการสร้างเจดีย์รวงข้าว เพราะต้องการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมตามฮีตสิบสองครองสิบสี่ ของชาวอีสานช่วงเดือนอ้ายถึงเดือนยี่ ชาวบ้านจะทำบุญคูณลาน บุญกุ้มข้าวใหญ่ ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้ว เพราะใช้รถเกี่ยวข้าวจึงต้องการรื้อฟื้นประเพณี ด้วยการชวนพระและชาวบ้านมาทำให้เป็นรูปทรงเจดีย์เป็นวัฒนธรรมแบบชาวอีสาน ระลึกถึงพระคุณแม่โพสพ จึงถือโอกาสวันงานในช่วงปีใหม่ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จะมีการบวงสรวงเปิดงานเจดีย์รวงข้าว สวดเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ข้ามปี ด้านพันตำรวจเอกวิทย์มุทศิลป์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนาคาเปิดเผยว่า เจดีย์รวงข้าวมีความสูงจากฐานถึงยอดฉัตร ยี่สิบเอ็ด เมตร ส่วนรวงข้าวหรือฟอนข้าวชาวบ้านนำมาบริจาค สองหมื่น กว่าฟอน และนำมาคัดเลือกเอารวงข้าวที่สมบูรณ์เพื่อนำมาประดิษฐ์เจดีย์ หลังจากเสร็จงานบุญก็จะให้ชาวบ้านมาบูชานำไปบูชาเป็นสิริมงคล หรือนำไปทำพันธุ์ข้าวปลูกในฤดูกาลต่อไป
สมปูนอยู่เพิ่น สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมทำบุญ